ขอต้อนรับเข้าสู่ลาลิซ่าครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย
ห้องความลับครับ ผมเองก็เข้าไม่ได้
นี่คือการเปิดเผยทั้งหมด
โอเค ผมซื้อ
500 ล้านคืออาณาจักรแห่งนี้ ท้ายโพไซดอนพวกแกไม่ได้เข้าใจผิดมันขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปแล้ว ดังนั้นห้ามพลาดทุกอย่างในวิดีโอนี้
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูหม้อซุกี้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เฮ้ย นิ่ง ๆ ดิ พอแล้ว ลาลิซ่าในมุมมองที่ต่างไป
แกไม่ต้องสนใจคนอื่นเล่า เพราะสิ่งที่แกเห็นคือความจริง
รับอนุญาตจากทางลาลิซ่าแล้ว ว่าให้เปิดทุกมุม
และนี่คือผู้ช่วยส่วนตัวของฉัน
ด้านนอกพร้อมแล้วครับ
ทุกรายละเอียดผ่านมือผู้ชายคนนี้มาแล้ว งดดราม่าในวิดีโอฉัน ครับของผู้ชายคืออะไร หลายคนที่เดินเข้ามาที่นี่ แล้วรู้สึกตัวอีกทีกูกลายเป็นคุณชายแล้วเหรอวะ มันคือที่สังสรรค์และพักผ่อนของผู้ชาย เมื่อแกเดินเข้าไปในห้อง แกจะมีคนรับใช้ และมีทุกอย่างที่แกและเพื่อนต้องการ เพราะถ้าแกเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือผู้หญิง จะเป็นของแกทั้งหมด
วันนี้ผมให้สาวๆ ออกมารอต้อนรับ
ไม่ใช่ทีมนี้โว้ย
ไปดูกัน โดยที่คลับผู้ชายแห่งนี้นะครับ จะเปิดตั้งแต่ช่วงกลางวันจนถึงดึก เหตุผลที่เราไม่เรียกที่นี่ว่าหม้อซุกี้หรือว่าชื่อที่เคยเรียก เพราะว่าลาลิซ่ามีบางอย่างที่มากกว่าที่คุณคิดครับ และนี่คือแค่เสี้ยวเดียวจากข้างในทั้งหมด มีอะไรรออยู่อีกมากมายปะ
ฉันมาบ่อยไปหน่อยอะนะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ลาลิซ่าครับ
สาวงามกว่าหลายร้อยชีวิต อาศัยอยู่ในนี้ แน่นอน พวกเธอต้องแย่งเรา <laughs>
เมื่อคุณเดินเข้ามานะครับ คุณจะพบกับตำแหน่งที่เรียกว่าเชียร์แขกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือที่นี่มีเชียร์แขกกี่คน
ก็มีหลากหลายท่านนะครับแต่ละท่านก็เทคนิคในการเชียร์แขกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายนะครับ ก็เน้นความพึงพอใจของลูกค้าครับ
อาโรมินค่ะ
แกไม่ต้องคำนวณเยอะ แกมีเมมแกก็อยู่ของแกยาวๆอะนะ ฉันมีอยู่200,000คือฉันรวมกับเพื่อนฉันไง ฉันสบาย ถ้าแกพาสาวๆ หรือว่าเรียกน้องๆมาเนี่ย แกก็ให้เขากินพวกบูฮาวาย หรือว่าพวกคาลัวนะ มันเหมาะกับสาวๆ
คารัว ฮาวาย
อย่าลืมนะว่าวันนี้ฉันไม่ได้พกกระตังมาสักบาทเดียว
เอา On the Rock ให้เฮียบอยแก้วหนึ่ง
โดยที่ลาลิซ่าเนี่ย เขาเรียกว่าคลับผู้ชาย เพราะว่าทุกอย่างที่ผู้ชายชอบ ไม่ว่าจะเป็นค็อกเทลซูชิ
เนี่ยครับ
และก็เครื่องดื่มวิสกี้ ที่นี่มีทุกอย่าง
และนี่คือเทคนิคการเชียร์ของคนเชียร์ฉันเอง
พี่สาวเหนือมาให้เฮียไป
เฮ้ย ปาดเนี่ย ทำไมอ่ะ
ก็เมาเกินแขก แดกเกินเจ้าภาพสิครับ
โอ้แค่ดื่มเองสบาย
ไม่สิ่งนั้นสิครับ มีมาสองคนนะครับ
พี่น้องเหรอ
ครับพี่น้องกันครับ
งานคู่อีกแล้วกู
โดยที่นี่จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 โซน เป็นคฤหาสน์ที่มีห้องเป็นร้อยๆห้อง คุณต้องการห้องแบบไหน มุมอะไร ความต้องการใดๆ เรียบร้อยไหม
ตัวพร้อมแล้วค่ะพี่ หรือว่าจะไปดูห้องแต่งตัวน้องก่อนค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปห้องแต่งตัว อันนี้กวางนะครับ กวางเป็นการตลาดที่นี่
ใช่ค่ะ
มีประโยชน์อะไรบ้าง
ทำทุกอย่างเลยค่ะ
คอยดูระบบ ดังนั้น การที่ใช้วัยรุ่นเข้ามาดูเนี่ย มันจะทำให้ได้อะไรใหม่ๆ เพราะนี่คือคลับของผู้ชายครับ
และโซนต่อไปฉันว่าไม่เคยมีใครได้เข้ามาดูอะนอกจากฉัน
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ห้องความลับครับ ผมเองก็เข้าไม่ได้
ห้องแต่งตัวแต่งหน้า
ครับ
ทำผม
ต้องครับ
พี่เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
ไป
แต่เดี๋ยวเข้าไม่ได้ สาวๆที่ลาลิซ่าเนี่ยนะเขาไม่ใช่ว่าหมูหมากาไก่นะเว้ย และฝีมือการดูแลก็เป็นเลิศแน่นอน หน้าตาสาวงามก็เป็นเลิศ เพราะตอนนี้พวกเธอแต่งองค์ทรงเครื่องเพื่อรอแกอยู่อะนะ
เมนูที่ผู้ชายแบบเราสั่งกันเยอะๆ ที่ลาลิซ่ามีอะไรบ้าง
หลักๆ แล้วก็มีไก่แช่เหล้า
อ๋อ
กระเพาะปลาน้ำแดงนะครับ
อ๋อ นู่นเหรอ
หมูทอดน้ำปลา แค่สามเมนูนี้ก็สั่งได้เยอะมาก สั่งบ่อยมากครับ
อย่างนั้นเอาตาม recommend เลย ลบ
เอาก็มันสิพามาถึงห้องครัวขนาดเนี้ย ถ้าแกคิดว่ามันจะเหมือนแบบที่เก่าๆ โอ้ยไม่ใช่เลย เพราะทุกอย่างมันเหมือนกับแกกำลังอยู่ในไนท์คลับของไฮโซ ต่างกันคือแกชอบคนไหนแกแค่จิ้ม เท่านั้นเอง
ยอมอ่ะ
และฉันเจออลิฉันคนที่ชอบเปิดเมม
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้พี่เปิดเมมเท่าไหร่นะ
200,000
200,000
มาชันเหรอคะ มาชันจะเปิดเป็น200,000หน่อยค่ะใบเฟิร์นเชียร์หน่อยลูก
อ่ะ Let's go.
นี่คืออาการของคนที่โดนผู้หญิงแย่งกันจีบ
พี่ตุ๊กตาเหรอคะพี่
จีบได้ไหม
และก็สู้มือจังเลย และที่นี่ก็ทำเหมือนผับทุกอย่างอะนะ มีทั้งดีเจ MC และก็มีอีเวนต์พิเศษสำหรับชุดด้วย ดนตรีสดจากนักร้องระดับประเทศหลายๆวง
S M แล้วก็ X มันจะถึงเน็ตไอดอลใช่ไหมครับ ต่างมันจะเริ่มต่างตั้งแต่ว่ามีประสบการณ์และไม่มีประสบการณ์ เริ่มจากที่ไม่มีประสบการณ์ก่อน
ห้องเนี่ยมันมีเป็นหลายร้อยห้องเลย
ก็จะมีตั้งแต่รับตั้งแต่1คู่2คู่ หรือว่า6คู่ยังรับได้เลยครับ
นั่นไงถึงห้องแล้ว ทุกคนครับ ห้องนี้เรียกว่า Playboy Mansion นะครับ เป็นห้องที่เปิดใหม่ ใครที่เข้าห้องนี้แสดงว่าคุณเป็นคนแรกรองจากผม ในห้อง Playboy Mansion นี้นะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งออกแนวแก๊งสเตอร์ ถ้าใครเคยเล่นพวก GTA นะครับ หรือว่าใครที่เคยเห็นพวกปาร์ตี้ของพวกฝรั่งนะครับ ก็จะเป็นห้องของผู้ชายขี้เล่น จะสังเกตได้จากตรงนี้ก็จะเป็นการตกแต่งแบบ Bearbrick นะครับ เป็น RGB เป็นไฟสีๆต่างๆ มีโต๊ะกินข้าว ศิลปะในห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นจริงๆแล้วมันเก๋มาก จริงๆแล้วมันเป็นภาพที่แบบเปลือยๆหน่อย แต่ว่าเขาเนี่ย ทำการบอมด้วยการพ่นสีนะครับพ่นพ่นพ่นจนกลายเป็นอาร์ต ก็เอาเล่นก็เล่นไปดิ นะครับหยอดเหรียญด้วย อันนี้ก็เป็นมุมที่ผมเชื่อว่าในประเทศไทย <laughs> ยังไม่มีใครทำอะไรแบบนี้นะครับ ปกติจะมีแต่ห้องเป็นห้อง KTV ห้องปาร์ตี้ ห้อง EDM นะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยรองรับห้องส่วนตัว มีห้องส่วนตัวทั้งหมด 1 2 3 ห้องเล็กก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือแยกกันออกมา แล้วก็มาอยู่ไฟแต่ละห้อง ทุกห้องให้อารมณ์ไม่เหมือนกัน ศิลปะในห้อง ต่างกัน เตียงที่นี่จะเด้งนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือที่นี่ไม่มีอะไรบนที่นอน
และฉันก็เตรียมอาหารลงมากินที่ห้องอะนะ
อาหารมาแล้วครับ
ผู้ชายที่มาเที่ยวที่ลาลิซ่าเนี่ย หรือว่าผู้ชายใสๆอย่างเราๆเนี่ย ถึงชอบมากินข้าวข้างในนี้
กินให้อิ่มก่อนศึกใหญ่จะเริ่มต้น ขออะไรได้อย่างนั้น และนี่คือสองสาวเป็นพี่น้องกันแท้ๆ กูอยู่สงบของกูอยู่ดีๆ ประกบคู่ชกให้กูตั้งงั้น เอาแหละลงวินโดว์ให้เรียบร้อย และนี่คือลาลิซ่า รัชดาซอย 17 ขับผู้ชายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ฉันไม่พูดเยอะ เพราะคนพูดเยอะมักจะไม่มา
โทรศัพท์น้องก็ตกไหนนะ
ตกข้างไอ้เนี่ยข้างเตียง
อ๋อโทรศัพท์น้องตกซอกเตียง น่าจะเป็นจังหวะผมเอาหัวน้องโขกขอบเตียง เจอแล้วนะ